อ่ะสวัสดีครับวันนี้ มา ฝายบ้านดงพึ่งหรืออ่างเก็บน้ำห้วยยาง ฝนตกเมื่อสองสามวันก่อน ขึ้นสูงมากครับ หญ้านะไม่ใช่น้ำ หญ้าขึ้นสูงมากว่า หมายนี้ ผมจะมาสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งก็ประมาณครั้งหนึ่ง ถ้าช่วงไหนว่างผมก็มาบ่อยหน่อย ไม่ใช่ว่ามีตัวเยอะหรอกแต่ มันยังไม่ได้ตัว ก็เลยตามเอาตัว วันนี้ใช้ชุดเบสครับ เพราะว่ามันต้องตีไกลหน่อย ดูปลากระสูบ นั่นเรียบร้อยไง จึ๊ก เรียบร้อยเลย แต่ไม่น่าใช่กระสูบ ที่ติด โอ้ยเด็กน้อยครับ ชะโด ป๊อก หลุดไปอะดีแล้ว เอากลับไปก็ไม่รู้จะเอาทำอะไรกิน ไม่เข็ดไม่เข็ด มีไม่เข็ด อ่ะ มีอะไรสนุกสนุกให้ทำอีกแล้วครับ ชะโดในแหล่งน้ำธรรมชาติ เราต้องเป็นคนควบคุมมันนะครับ ว่าถ้าเป็นโซนอีสานนี่ค่อนข้างจะควบคุมยากหน่อย ไม่ค่อยมีศัตรูทางธรรมชาตินอกจากคน นอกจากมนุษย์เรา แต่ก็อีกแหละ เขาไม่นิยมกินกัน เขาบอกว่าผิดสำแดงแพ้ ผู้หญิงเนี่ยแพ้นะครับ แต่ผู้ชายก็ น่าจะเป็นบางคนที่แพ้ ก็ว่านะ ถ้า ถ้าไปยืนมุมนู้น มันก็ ไม่มีที่ตี ไม่มีจังหวะตี อุปสรรค หมายนี้ก็ มีแค่กอสาหร่ายนั่นแหละครับ กอสาหร่ายกอบัวเล็กๆน้อยๆถามว่าเป็นอุปสรรค ต่อการตกปลาไหม มีนะ มีค่อนข้างเยอะ อย่างถ้าด้านหลังเนี่ย มองไปน้ำเป็นฝ้าอย่างเงี้ย สาหร่ายล้วนๆครับ เหยื่อไม่ถึงสิบกรัมอย่าคิดว่าจมนะ เออแต่ก็สนุกดีนะ ตกลูกชะโดเนี่ย นั่นไง นั่นไง อันนี้ก็สูบจุดครับ น่าจะยอมแล้วแหละ ไซส์โอเค ฝากถึงน้าต้อมนะครับ ไปตกปลาเนี่ย หัดพกอันนี้ไปบ้างเนี่ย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 อย่างเงี้ย ได้ปลามาแล้วก็ คล้อง ร้อยเข้าเหงือกงี้จับล็อกกึก ว่าแต่ครีมอยู่ไหน ครีมไม่มี ครีมไม่ได้ถือมาด้วย นี่ครับ ปลอดภัยกว่า ปลอดภัยที่ว่าปลาปลาเราไม่หลุดนะ อ่า ใช้ครีมตัดไปก่อนแล้วกัน พอดีครีมติดอยู่หน้ารถหมด เนี่ยสะดวก ไม่ใช่จับปลาขึ้นเรือหัวล็อกคิกคักคิกคัก เนี่ย ปลาก็โดดลงเรือหัวเราะคิกคักคิกคักไม่รู้ไปลงอารมณ์ดีที่ไหนมา เมียให้ตังค์มาตกปลาก็ไม่รู้ อึ๊บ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  อ่าอย่างกระสูบไม่เอา เที่ยวกระสูบเพราะว่า กระสูบยังทำได้หลายเมนูกว่า กว่าชะโดนะครับ ทอดกรอบๆกินกับส้มตำเอาเราไปพันอะไรล่ะไอ้หนู อืมว่ายไป วันนี้มาหากับข้าวครับ คือถ้าได้ชะโดไปก็ มันเป็นปลาคนละประเภทกันเมื่อกี้เกี่ยวอะไรวะ เท่าที่จำได้อยู่ตรงนี้จะมีกระสูบอยู่ประมาณ สองสามตัว กระสูบจุด นั่น เรียบร้อย นี่อีกหนึ่ง ก็จะเป็นปลาที่ค่อยๆดึงสติออกมานะครับ ดึงสติออกมาแล้วก็สู้ แต่หนูลืมลืมคิดไปว่าที่ใช้เนี่ย <laughs> คันที่ผมใช้นี่ เวทสิบยี่สิบครับ เป็นเป็นคันครอบคลุมครอบคลุมมาก เอาสิบยี่สิบมาตกกระสูบ จะบรา ได้แล้วกับข้าวเย็น ร้อยปั๊บ เดี๋ยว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 ปล่อยเดี๋ยวปล่อย เดี๋ยวปล่อยลูก บายบายอย่างนี้เขาจะไม่ไล่นะครับ เขาจะซุ่ม เราก็แค่ โอ้โหอันนี้เต็มปากเต็มคำเลย ก็สร้าง action มา ใกล้ๆ กอสาหร่ายที่เขาซุ่มอยู่ ก็คงต้องคัดอีกทีครับ ไซส์ยังเล็กอยู่